แล้วก็พักอยู่ในวัดนะครับแม่ๆ นี่อาหารมื้อเที่ยงวันนี้นะครับผม กล้วย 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 หนึ่งซาเล้งนะครับ เราก็มาขอพักอยู่ในวัดนะครับ ช่วงนี้เขตนี้นะครับ หาที่พักยากนะครับ เพราะว่ามีแต่ไร่อ้อยไร่มันเนาะ กินหมดหรือเปล่า อาหารมื้อเที่ยงมื้อนี้ ใช้มีดตัวนั้นจะใส่ ตัด ตัดเลย เอา ระวังยางมัน ยางกล้วยเฮ็ดให้แหล่นะครับ แหล่มือ แหล่ผ้า แหล่เสื้อ เราต้องตัดให้สั้นที่สุดนะครับ เพราะว่าช้างของเราจะได้ถ่ายบ่เป็นเขี้ยนะครับ เพราะว่ากล้วยนี่คือเป็นอาหารที่ย่อยแล้วก็เป็นเส้นนะครับ เป็นเส้น ถ้าเวลาถ่ายออกมานี่เป็นเครือยาวเลยนะครับ ต้นนะครับ เฉพาะต้นเนาะ เหมือนกับก้านมะพร้าวนะครับ ถ้าไม่สับนี่คือยาวเฟื้อย นี่นะครับ คือต้องกินให้หมดนะครับ ภายในช่วงเที่ยงนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เข็นไปให้นะครับ เราหาเฉพาะเป็นช่วงเวลาไปนะครับ ส่วนช่วงกลางคืนนั้นจะได้อาหารอะไรนี่ก็รออีกครั้งนะครับ เพราะว่าแต่ละพื้นที่ก็ไม่เหมือนกันนะครับแม่ๆ ตรงนี้คือเราไปเจอที่เราเดินผ่านมาแล้วก็เห็นเขาตัดทิ้งไว้นะครับ ก็เลยขอเขา โชคดีไปนะครับ วันนี้มื้อนี้นะครับ <laughs> ก็ที่พักก็โอเคนะครับ เราก็พักในวัดนะครับ ช้างก็มีกล้วยนะครับ หนึ่งซาเล้ง เราต้องตัดสั้นๆ นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาถ่ายติดกันนะครับ ถ่ายไม่เป็นก้อนนะครับ เดี๋ยวถ่ายออกมาเป็นเครือเลย <laughs> เหมือนกับเครือกล้วยนะครับ ไม่ได้นะครับ ต้องสับ สับ สับนะครับ แล้วก็ให้เขาเลือกกินนะครับ เขาก็จะเลือกกินไส้ในก่อนนะครับแม่ๆ เลือกกินไส้ใน ค่อยมากินเปลือกนอกนะครับ ตอนนี้เราเข้าเขตกาฬสินธุ์แล้วนะครับแม่ๆ นะ อันนี้ก็เดินไกลนิดนึง 4 กิโลนะครับ จากบ้านแรกเนาะ ตอนที่เราไลฟ์นะครับ เพราะว่าห่างกันมา 4 กิโลนะครับ กว่าจะมาถึงตรงข้าม เราข้ามมาอีก เข้าอีกฝั่งหมู่บ้านนะครับ ก็ประมาณนู่นนะครับ 5 กิโล เราเข้ามาถึงบ้านเราก็เลยมาขออนุญาต มาขอพักตามวัดนะครับ ก็โชคดีนะครับ พระอาจารย์ท่านก็ให้พักนะครับ เราก็โชคดีอีกอย่างคือเราไปเจอนี่ครับ เจ้าของบ้านเขาตัดกล้วยทิ้งนะครับ ตัดกล้วยทิ้งน่าจะเอาดินเข้าหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ทราบเนาะ ตัดทิ้งหมดเลยนะครับ เราก็ขอเขาไว้เพื่อจะให้มาให้ศรีนวลนะครับ ถ้าเป็นช่วงเย็นนี่คือโอเคเลยนะครับ กินหมดเลยนะครับ แต่ช่วงกลางวันไม่รู้ว่าเขาจะกินหมดหรือเปล่านะครับ เยอะนะครับ หนึ่งคันรถนี่คือเยอะนะครับ มีไขว่ห้างกินก็มีนะครับ นี่นะครับ ช่วงไม่ว่ามื้อไหนๆเนาะ เราก็จะอย่างนี้แหละครับ ถ้าที่พักไม่มี เราเห็นหญ้าไว้ข้างทางหรืออะไร เราก็จะใช้ <laughs> คู่ชีพนะครับ คู่ใจ รถประจำตำแหน่ง หาหญ้าหาอาหารนะครับ ตั้งแต่ โอ้ ตั้งหลายปีแล้วนะครับ ตั้งแต่อยู่พัทยายังไม่เป็นซาเล้งนะครับ แต่ก่อนคือเขาลากรถไถนะครับ แต่ตอนนี้กลายมาเป็นซาเล้งแล้วนะ เพราะว่าต่อเมื่อวันที่จะออกมาทัวร์นี่เองนะครับ เพราะอะไร เพราะถ้าจะใส่รถไถมาไม่สะดวกนะครับ ก็ต้องเป็นซาเล้งเนาะ ก็เลยได้สภาพนี้นะครับ อยู่ด้วยกันมา โอ้ หลายปีแล้วนะครับ 5 ปีแล้วมั้ง 5 ปี 6 ปีนี้นะครับ ตั้งแต่ที่เราไปอยู่พัทยาใหม่ๆเลยนะครับ คันขาวคันนี้ โอ้ย หมดว่านี่กอง <laughs> จุ่มกลุ่มเลยครับ เยอะเลยนะครับ แล้วละบ่กับข้าว แล้วละติกับข้าว มัดใส่ก็มัดวะ เจ้าถิ่นก็เห่าดูดูนะครับ เราพักอยู่ในวัดนะครับแม่ๆ ตรงนี้เป็นหลังวัด โอ้น เจ้าของเจ้าถิ่นเพิ่นเห่าอยู่พุ้น ตรงนี้ก็เป็นกุฏินะครับ เราพักนะครับ ร่มเย็นมากๆเลยนะครับ วัดนี้นะครับ วันนี้อิ่มแน่นอนนะครับแม่ๆ แต่ช่วงค่ำนี่คือต้องรออีกว่า <laughs> อาหารจะเป็นยังไง แต่การทัวร์มื้อนี้ก็เหมือนเมื่อวาน <laughs> เงียบเงียบแล้วก็เงียบเงียบนะ เดี๋ยวดึงไปต้นนั้นไหม สีแดด ต้นน้อยไหม สีแดด เออ ยังไม่หมดนะครับ เหลืออีกเยอะ <laughs> คงกินไม่หมดแล้วครับวันนี้ เราขนมาเยอะเกินนะครับ ถ้าเป็นช่วงค่ำพอดีนะครับ อาหารมื้อหนึ่งสำหรับศรีนวลเนาะ คือช่วงค่ำพอดีนะครับรถซาเล้งหนึ่ง นี่แหละครับ ถ้าอยู่บ้านก็ประมาณนี้นะครับ แต่ละมื้อแต่ละคาบแต่ละช่วงเวลาเนาะ เราต้องหานะครับ เราต้องหานี่แหละครับ หาอย่างนี้ให้เขากินทุกวันทุกวันนะครับ แต่ถ้าเรามาทัวร์อย่างนี้นะครับ ก็ คืออย่างไม่ได้กินนะครับ ก็ได้กินเยอะกว่าที่เราอยู่บ้านนะครับ <laughs> เพราะอะไร เพราะว่าตามทางตามอะไรก็เยอะแยะนะครับหญ้าอาหาร เขาไม่ได้กินก็ยังได้กินเยอะกว่าที่เขาอยู่บ้านนะครับ พูดเปรียบเทียบเหมือนกับว่าถ้าไม่มีสับปะรดเนาะถ้าเราหาหญ้าหาอะไรตามปกตินะครับ แต่ถ้ามีสับปะรดก็จะจุนเจือได้เยอะประมาณหนึ่งเพราะว่าหนึ่งสับปะรดก็หาง่ายนะครับ ถ้ามีคะแนนนะครับ แต่ถ้าจะหาหญ้ากินเหมือนกับแต่ก่อนนะครับ เหมือนกับตั้งแต่ที่เราไม่มีช่องไม่มีอะไรเนาะ เราก็วิ่งหาโอ้ยแต่ละวันนะครับ ไปไกลนะครับ ตัดกิ่งไม้ตัดอะไรนะครับ มาให้เขาได้กินนะครับ แต่เรามาอย่างนี้ก็ อาหารมีทุกที่นะครับ อาหารของเขานะครับ มีทุกที่นะครับ พอแล้ว ยังไม่หมดนะครับแม่ๆ <laughs> ตัดตั้งนานแล้วยังไม่หมดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้กินข้าวแล้วนะครับ กินวันตอนนี้ก็ได้กินหญ้ากินอาหารแล้วนะครับ ตอนนี้ก็5 โมงกว่าๆแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ เที่ยงนี้ก็อาหารมื้อกลางวันนะครับ ของศรีนวลวันนี้ก็ต้นกล้วยนะครับ ต้นกล้วยนะครับแซ่บๆนะครับ <laughs> น้ำคือถ้ากินกล้วยเยอะอย่างนี้น้ำไม่กินก็ได้นะครับแม่ๆคือกล้วยเขามีน้ำอยู่แล้วนะครับ ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ